ดูไอ้เฮ็ดแม่เดี๋ยวดูก่อน นี่ดูฉากเปิดตัวนะครับ แม่งโคตรเบียวเลยตามสภาพวันนี้ผมจะเอาเรื่อง Mushoku Tensei หรือว่าเกิดชาตินี้ต้องเทพนะครับมาประยุกต์เป็นเกิดชาตินี้ต้องมีกล้ามเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับหันไปดูมันนะครับสภาพ มึงไหวไหมเนี่ยไอ้ฟุ๊กใครที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับมันเคยไปโผล่ในคลิป คลิปอะไรหรอวะที่แม่งย้อนเวลาโดเรมอนอ่ะกูตัดคลิปเยอะเกินจนสมองกูจะฝ่อแล้วมันชื่อคลิปอะไรแล้ว เออเอามือดามอย่างนี้ เดี๋ยวมึงจะมึงจะยิงแสงไงมึงเป็นอุลตร้าแมนไงวะ เออนั่นแหละคอยไปดูมันได้คืออย่างที่ว่านะครับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะรู้จักตัวละครลูเดียสนะครับมันก็คือโอตาคุอ้วนตุ้ยนุ้ยนะครับได้กลับชาติมาเกิดใหม่ในชาตินี้ก็จะทำตัวให้เทพขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะคิดว่าแบบกูต้องตายแล้วเกิดใหม่หรือเปล่าถึงจะมีกล้ามนะครับบอกได้เลยว่าวงการฟิตเนสเนี่ยคนที่เล่นหลังผมนะครับเริ่มที่อายุสี่สิบกล้ามก็เท่าผมได้นะครับเล่นไป ห้าหก ปีนะครับถ้าความรู้ถึงมันยังสามารถพัฒนาได้แล้วยิ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับยิ่งเป็นเด็กน้อยเลยอายุสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยช่วงที่ฮอร์โมนของเรานะครับค่อนข้างจะดีเนี่ยมันจะได้ newbie gainer นะครับนั่นก็คือกล้าม อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับช่วงนี้เราจะ recovery ไวมากสร้างกล้ามไวมากทุกๆอย่างจะดีหมดเลยนะครับไม่เหมือนคนที่ดักดานแบบผมนะครับตอนนี้อายุไม่บอกแล้วกันนะครับตามสภาพเลยคลิปนี้ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับอากาศแม่งอบอ้าวชิบหายเลยวันนี้เราจะมาสอนมัดกล้ามเนื้อนะครับคร่าวๆเลยสำหรับใครที่เข้ามาเวทตอนแรกเนี่ยไม่รู้จะเล่นท่าอะไรก่อนดีนะครับประยุกต์ไม่ถูกมีที่ง่ายๆอ่ะเรามีสองแบบมีอะไรบ้าง
Training กับคา
สัตว์คนละเรื่องเลยคือหลักๆเลยนะครับเวลาเราเล่นฟิตเนสเนี่ยท่าแต่ละท่าเนี่ยมันจะมีท่าใหญ่กับท่าเล็กท่าใหญ่เนี่ยคือ compound movement compound movement คือท่าที่เราใช้กล้ามเนื้อหลายๆมัดนั่นเองขอท่า compound movement หน่อยสำหรับหัวไหล่หนึ่งท่า เล่นให้กูดูหน่อย มึงไม่เล่นสองข้างไงชิบหายมันจะยืนถนัดไม่ลำบากเอ้ยมันจะยืนลำบากไม่ถนัดยืนลำบากถนัดปะไม่รู้อะไรเอาเล่นสองข้างก่อน นี่นะครับ compound movement ถูกแล้วนะครับนี่คือท่าแรกนั่นก็คือใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเห็นไหมครับเวลาเรา เพสขึ้นไปเนี่ยพูดอีกเล่นอีกพอเราผลักขึ้นไปเนี่ยเห็นปะไหล่เราทำงานหลังแขนเราก็ทำงานกล้ามเนื้อหน้าท้องก็ทำงานนะครับเพราะว่ามันใช้หลายส่วนมากๆเลยสำหรับมือใหม่เนี่ยเข้ามานะครับอยากจะให้ท่าใหญ่เนี่ยมาเปิดท่าแรกเลยซึ่งแต่ละส่วนนะครับมันก็จะมีท่าหลักๆของมันอันนี้ผมยกแค่ตัวอย่างไหล่ก่อนนะจริงๆเนี่ยที่มันเล่นนะครับเมื่อกี้แถมให้นิดนึงก็คือเวลามันเล่นทีละข้างเนี่ยถามว่ามันก็ compound movement ไหม compound movement นะครับยิ่งถ้าเราเล่นทีละข้างเนี่ยเราจะรู้สึกเป๋นะครับถ้าคนเลือกน้ำหนักเยอะๆทำให้เราจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลายๆส่วนเยอะขึ้นนะครับมันก็ทำให้โหลดนั่นเองถูกแล้วนะครับส่วนอย่างที่สองนั่นก็คือ isolate พวกนี้เนี่ยจะเป็นมัดเดียวมัดเล็กๆนะครับขอท่าไหล่หน่อยนะครับ เอออันนี้นะครับ lateral raise นะครับก็คือเป็นมัดเล็กนะครับการทำงานก็จะเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับก็คือไหล่ข้างนั่นเองแต่บางคนเนี่ยกลัวไม่โดนนะครับแบบผมเนี่ยบางทีก็ใช้แท็บเข้ามาช่วยนะครับแต่อันนี้เราไม่ค่อยนับเป็นท่าใหญ่กันนะเรานับเป็นท่าเล็กเวลาจัดตารางเนี่ยสมมุติเล่นไหล่ใช่ไหมครับมาถึงเนี่ยมึงพอไล่สัตว์จะเล่นไปถึงไหนเนี่ยเวลาเราเล่นท่าไหล่เนี่ยส่วนมากผมจะมาเปิดด้วยท่าใหญ่อย่าง overhead press นะครับมันจะเช่นเดียวกันกับตัวดัมเบลเลยนะครับก็คือเราเปลี่ยนเป็นบาร์แทนนั่นเองนะครับพอเราเล่นท่าใหญ่เนี่ยสาเหตุที่เอามาท่าแรกนะครับมันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนถ้าเราเอาท่าพวกนี้เนี่ยหรือว่าเราเล่นขานะครับสมมุติเราเล่นทุกท่าไปแล้วสี่ห้าท่าแล้วเรามาเล่นท่า squat เนี่ยหนักๆมากๆเลย ลงไปนะครับขาเราล้าแทบไม่ไหวนะครับมันก็จะทำให้เรา ร่วงล้มหรือเจ็บได้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยแต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยท่าใหญ่มันเป็นท่าอะไรบ้างอกนะครับผู้ชายทุกคนน่าจะรู้กันดีนั่นก็คือ bench press นั่นเองส่วนไหล่เนี่ยอย่างที่รู้กันเลยก็คือ overhead press หลังนะครับนั่นก็คือ lat pull down หรือดึงข้อนั่นเองขาคือ squat นะครับอันนี้คือท่าใหญ่ๆที่เป็น compound ทั้งหมดส่วนข้อสองเนี่ยฟุกเนี่ยเป็นตัวแทนจากคอมเมนต์หลายๆคนนะครับที่ถามเข้ามาว่าออกแบบมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์แบบไหนดีกว่ากันนะครับฟุกมีความคิดเห็นว่ายังไง
แล้วแต่ว่า มีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ใช้แรงน้ำหนักตัวก็ได้ อย่างเช่นดันพื้น อะไรพวกนี้
ตอบแม่งโคตรสะเดาเลยเดี๋ยวกูขออีกรอบมึงพูดเลยนะ
แบบถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็ใช้น้ำหนักตัวแทนใช้อุปกรณ์ก็ได้ครับดัมเบลพวกเนี้ย
ตกลงใช่ไม่ใช่เนี่ยมึงรู้เรื่องไหมกูว่ากูตั้งใจฟังแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมจะแปลไทยให้เป็นไทยอีกทีนะครับคือไอ้ฟุกเนี่ยมันคาดหวังว่าเราแบบว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เราก็ใช้น้ำหนักตัวของเราเล่นเองได้อย่างที่สองก็คือถ้ามีอุปกรณ์ก็ใช้คือคำพูดอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบมึงพูดอะไรวะงี่เง่าชิบหายเลยง่ายๆนะครับที่มันพูดเนี่ยถูกแล้วนะครับมันเหมือนกับว่าอันนี้คือมีอุปกรณ์ใช่ไหมนี่คือไม่มีอุปกรณ์อยู่ดีแบบไม่มีอุปกรณ์ดีกว่าดิแม่งตัดมีอุปกรณ์ไปเลยแล้วเหลือแขนขวาแค่ข้างเดียวนะครับข้อดีแต่ละอย่างของการที่เราออกกำลังกายเนี่ยอย่างเนี้ยนะเรามีอุปกรณ์เรามีบาร์ เราโฟกัสไหล่ได้เห็นปะ เราเล่นไหล่ หลายส่วนได้เลยนะครับ overhead press เราเล่น upright row ได้ อ่าเห็นไหม เราเล่น barbell row ได้ อันนี้คืออุปกรณ์ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เนี่ย ท่าพวกนี้มันค่อนข้างจะประยุกต์ยากนะครับอย่างเช่นหลังเราเนี่ยเราต้องมานั่งโหนอย่างนี้นะครับดูสะเดาไหม ซึ่งถ้าคนที่มีอายุกล้ามเนื้อเยอะแบบผมนะครับหรือแก่ดักดานแบบนี้เนี่ยมาเล่นอย่างนี้นะครับ เพื่อนชมแม่แน่นอนนะครับตามสภาพเลยแล้วก็มายกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆตัดคำว่าไม่มีอุปกรณ์ออกเนี่ยถ้าหาแดกนะครับของชาวมังกี้คิงนะครับ นี่เลยดึงข้อนะครับ เราก็จะไม่สามารถ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเรา ตัดแขนเราไปแล้วว่าเราไม่ใช้อุปกรณ์ผมชอบดึงกับ free weight ซะมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงระยะมันเนี่ยเห็นปะมันจะฝืนให้เรานะครับลงไปสุดแล้วก็ดึงขึ้นสุดได้ มันมีข้อดีแต่ละอย่างแตกต่างกันเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่านี่ไม่ดีกูไม่เล่นดีกว่าอันนี้กูตัดอันนี้ออกไปเลยนะครับมันเสียโอกาสของเราเองนะครับอันนี้นอกรอบสิบแปดบวกนิดนึงนะครับจากที่ผมถ่ายทำตัดต่อวิดีโอออกกำลังกายมาน่าจะเกินห้าร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับบอกได้เลยเบื้องหลังชีวิตหลังกล้องเนี่ยคือแต่ละอย่างนะที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยเราสถาปนามว่าไม่ใช่อุปกรณ์เลยกูออกกำลังกายโดยร่างกายตัวกูเองนะครับดึงข้อนู่นนี่หล่อเท่นะครับเชื่อว่าพวกนี้นะครับจับอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับก่อนเข้ายิมเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยจับดัมเบลไม่มีใครคนไหนมาถึงโอ้ดึงข้อเลย วิดพื้นเลยตลอดชีวิตเห็นดัมเบลปุ๊บ ผมไม่จับไม่จับกู Calisthenics of God
Dorime interimo ad appare.
อ่ะสำหรับข้อสามนะครับหลายๆคนน่าจะมีคำถามว่า weight ก่อนหรือคาก่อนดีนะครับอ่ะฟุกคิดว่าไง
เวทก่อนอะ
ทำไมถึง weight ก่อน
พัฒนากล้ามก่อนก่อนไปยกข้อพวกนี้
ยกข้อเหี้ยอะไรวะ ยกข้อนี่กูขอใหม่อีกรอบ อธิบายให้มึงเผื่อจะเห็นภาพขึ้นนะอันเนี้ยเราใช้แรงต้านนะครับเห็นไหมเกิดแรงต้านพอมันเกิดแรงต้านเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะเกิดความเครียดการที่เราจะสร้างกล้ามเนี่ยสร้างความเครียดให้กล้ามเนื้อเยอะๆมากๆนะครับมันก็จะพัฒนาและอย่างที่สองเนี่ยคือ cardio cardio เนี่ยอย่างเงี้ย คือสนุกสุดชีวิตแม่งแล้วนะครับวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะครับใครชอบกระโดด jump block ก็กระโดดนะมึงไปกระโดดดินี่พี่ชายมันครับ นี่เห็นไหมเอออีกดิ นี่เห็นไหมเออ
พอยัง
อีก เออนั่นแหละนี่เห็นไหมตามสภาพเลยคือการ cardio เนี่ยมันทำให้หัวใจของเรานะครับ heart rate เนี่ยสูงขึ้นทำให้เราเหนื่อยทำให้แคลอรี่เราลดลงเราไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสว่าโดดเชือกอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวนะครับเราอาจจะต่อยมวยหรือฝึกนี่เลย jump block แบบที่เจ้าน็อตมันทำนะครับซึ่งถ้ากูทำเนี่ย จะตายหาเอานะครับขากูสั้นคือง่ายๆเลยถ้าเราเลือกที่จะคิดอย่างเดียวว่าเราจะวิ่งหรือเราจะโดดเชือกอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะได้ทักษะตรงนั้นนะครับถามว่าเรา burn cal ตรงนั้นไหมก็ burn แต่ถ้าเรามาฝึกทักษะที่เราชอบเนี่ยอย่างไอ้น็อตนะครับมันเล่นบาสมันก็ฝึกโดดสูงของแม่งนะครับเพื่อที่จะไปเล่นบาสให้ดีขึ้นอย่างนี้มันก็ออกเหงื่อเหมือนกันนะครับแล้วก็พัฒนาในเรื่องของเทคนิคด้วยเช่นเดียวกันจริงๆเรื่องนี้มันหลายปัจจัยมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอ้วนอยู่หรืออวบอยู่อยากจะถ่ายรูปลง ไอ จี หล่อๆเท่ๆนะครับทะเลสวยๆนะครับแล้วก็โชว์สาวนะครับอันนี้เลยก็แนะนำให้เพื่อนๆคาก่อนถ้าวันมันใกล้ถึงที่เราจะถ่ายแล้วนะครับอย่างช่วงที่ผมถ่ายแบบเนี่ยเป้าหมายของผมเลยคือคาก่อนเราเล่น weight นะครับถามว่าเราทำสิ่งไหนก่อนเนี่ยสิ่งนั้นก็จะพัฒนาได้ดีกว่าเนี่ย weight เราก็จะน้อยใจนะครับแรงก็อาจจะหายไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราฝึกเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างอาจจะไม่ได้ดีมากแต่เราลดปริมาณไขมันในร่างกายให้ดูชัดในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆเป็นนักกีฬาเป็นนักบาสนักมวยนักอะไรก็ตามนะครับเราจะต้องใช้ stamina นะครับหรือว่าพละกำลังเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอเราใช้เยอะใช่ไหมถ้าเราฝึก weight training อย่างเดียวเลยปอดของเรานะครับการหายใจของเราความฟิตของเราก็อาจจะสู้ไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทักษะของเราด้วยทักษะของเราอาจจะไม่รู้ในเรื่องของกระโดดทำให้สูงขึ้นหรืออะไรนะครับการที่เราคาก่อนก็จะไปพัฒนาในด้านทักษะกับปอดเช่นเดียวกันเลือกตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้อยากจะเปลี่ยนแปลง กล้ามเนื้อของตัวเองนะครับ ก็คือพยายามจะ weight training ก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วค่อยไป cardio ทีหลังนั่นเองก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับสามข้อวันนี้ เป็นไงบ้างฟุกเข้าใจบ้างยังที่กูพูดเนี่ย อืมเยี่ยมว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็การที่เพื่อนๆจะหันมาเล่น weight เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องตายหาหรือว่าไปเซิร์ฟหน้านะครับ เพื่อจะได้เลือกตัวใหม่ไป up strength เยอะกว่าเดิมเลยพวกนี้นะครับอาจจะอินน้อยแบบผมก็ได้ แล้วก็การที่จะพัฒนาในด้าน weight เนี่ยก็คือความรู้นั่นเองนะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ยุคนี้เนี่ยในมือถือนะครับดูจากหลายๆช่องเลยเลย แต่ละคนก็จะมีเทคนิคแต่ละรูปแบบนะครับ เราก็หยิบแต่สิ่งดีๆของเขามาใช้นะครับ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดูแบบ พวกนี้ก็ไม่ต้องเอามานะครับ เปรียบเทียบกับยุคผมเนี่ยมีความเชื่อผิดๆเยอะแยะมากมายนะครับ ยุคนั้นคือใครกระจายข่าวสารที่ผิดพลาดคนก็เชื่อกันไปหมดนะครับ อย่างเช่นการที่เรากินโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยกับแอปเปิลหนึ่งลูกในวันหนึ่งนะครับทำให้ลดน้ำหนักลดแน่นอนอยู่แล้วครับมันกินแค่นั้นตามสภาพเลย ก็จะเป็นการนำกล้ามเนื้อนำทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนะครับมาใช้เป็นพลังงานแทนตัวลดแน่นอนนะครับ อายุก็ลดด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับฟุกมีอะไรจะฝากให้กับ ชาว e-sport ไหม
โชคดีไม่มีหนี้ครับ
เอ้าเหี้ยปิดคลิปแค้นเฉย